ยน
บูรณาการ
ข้ามศาสตร์เพื่อที่จะบูรณาการหรือ apply
ที่เรา เรียน
ศาสตร์ศิลป์ที่เรา
ต่อยอดไป
เรียนมาเนี่ยมันสามารถต่อยอดไปได้
หลังจากที่อาจารย์จบ การสอน
หลังจากที่อาจารย์จบการสอนสังคมศึกษา
ไป อาจารย์สามารถมองกลับไปข้างหลัง
ใบเนี้ยมา อาจารย์สามารถมองกลับไปข้างหลังเนี่ยกับงานวิชาตัวเองที่เรียนนะอาจารย์นะ
งานวิชา ที่เรียนนะอาจารย์ ที่เราเรียนปริญญาตรี
ที่เราเรียนปริญญาตร
พุทธปีริญญาโทพุทธปริญญาเอกพุทธแล้วก็เรามาเรียน
พุทธปริญญาโทพุทธปริญญาเอกพุทธแล้วก็เรามาเรียนปริญญาเอกการสอนสังคมศึกษาเนี่ย
การสอนสังคมศึกษามันสอนให้เราคิดอย่างเป็นระบบ
การสอนสังคมศึกษามันสอนให้เราคิดอย่างเป็นระบบ
อย่างเป็นระบบเหมือนเราเป็นครู
อย่างเป็นระบบเหมือนเราเป็นครูเลยอาจารย์มันจะมองว่า
งานที่เราเรียนมาทั้งหมด
งานที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยเราจะเอาไปสร้างงานยังไง
เราเห็นจุดเด่นจุดด้อยอะไร
เราเห็นจุดเด่นจุดด้อยอะไรแล้วก็
อะไรมันมีประโยชน์ต่อสังคมต่อชุมชนแล้วก็
อะไรมันมีประโยชน์ต่อสังคมต่อชุมชนแล้วก็
สาขาที่เราเรียนมาเนี่ย
สาขาที่เราเรียนมาเนี่ย
มันจะต่อยอดยังไงให้เราเกิดมูลค่า
มันจะไปต่อยอดยังไงให้เราเกิดมูลค่า
ให้มันเป็นทั้งวิทยาทานให้มันเป็นทั้งองค์ความรู้ให้มันเป็นทั้ง
ให้มันเป็นทั้งวิทยาทานให้มันเป็นทั้งองค์ความรู้ให้มันเป็นทั้งการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเรา
สร้างรายได้ให้กับเรา และให้มันเป็นทั้ง สร้างแนวคิดแนวทางให้กับคนอื่นแล้วก็จนกลายมาเป็น
และให้มันเป็นทั้ง สร้างแนวคิดแนวทางให้กับคนอื่นแล้วก็จนกลายมาเป็นเหมือนจนสุดท้ายมันสรุปแล้วนะมันกลายเป็นว่า
เหมือนจนสุดท้ายมันสรุปแล้วนะมันกลายเป็นว่า โสธราเป็น coaching นะทุกวันไม่ได้เป็นอาจารย์นะเป็นโค้ชคือคนแนะนำ
yasothara นะเป็น coaching นะทุกวันเนี้ยไม่ได้เป็นอาจารย์นะเป็นโค้ชนะคือคนแนะนำคนนะ
มันก็เลยว่าเฮ้ยเราต้องขอบคุณ
มันก็เลยว่าเฮ้ยเราต้องขอบคุณการสอนสังคมศึกษาเราต้องขอบคุณสาขานี้ที่
ที่ ทำให้เรามองย้อนกลับไป
ทำให้เรามองย้อนกลับไปเนี่ยเรามองอะไรอย่างเป็นระบบ
อย่างเป็นระบบ ที่มันควรจะเป็น
ตามที่มันควรจะเป็นแต่สมัยแต่ก่อนเราคิดว่า
สมัยก่อนเราคิดว่าเรียนจบแล้วเราจะไปทำงานอะไร
เรียนจบแล้วเราจะไปทำงานอะไรแปลว่าเรามองยังไม่เป็นระบบว่า
แต่ว่าเรามองไม่เป็นระบบว่า ชุดความรู้ที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยเราจะเอา
ชุดความรู้ที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยเราจะเอาไปเป็นไม้เป็นมือเป็นแขนเป็นขาเราได้ยังไง
เป็นไม้เป็นมือเป็นแขนเป็นขาเราได้ยังไง เรา องค์ประกอบ
แต่พอเราเรียนสังคมมาปุ๊บเรามอง
ภูมิศาสตร์เศรษฐศาสตร์ประวัติศาสตร์
ภูมิศาสตร์เศรษฐศาสตร์ประวัติศาสตร์ออกเรามองสังคมศาสตร์ออกเรามองพฤติกรรมมนุษย์ออกเรามอง
ประวัติศาสตร์เรามองพฤติกรรมมนุษย์ออก เรามอง เศรษฐกิจและสังคมออกเรามองความหลากหลายทางวัฒนธรรมออกและเราจะทำอะไรให้มันเกิด
เศรษฐกิจและสังคมออกเรามองความหลากหลายทางวัฒนธรรมออกแล้วเราจะทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์
การสอนสังคมศึกษามันก็บอกว่ามันมีวิธีการสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นด้วยนะตามกระบวนการ
การสอนสังคมศึกษามันก็บอกอีกว่า มันมีวิธีการสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นด้วยนะตามกระบวนการเนี้ย1 2 3 4 ดังนั้นการเรียนสังคมศึกษานะมันเป็นตัวหนึ่งที่มันเป็นการสร้างกระบวนการให้คนเรียนสาขาเนี้ย
ดังนั้นการเรียนสังคมศึกษา ตัวที่มันเป็น กระบวนการให้คนเรียนสาขาเนี่ย คิดอย่างเป็นระบบอาจารย์
คิดอย่างเป็นระบบอาจารย์
วันหนึ่งถ้าเราไปเป็นครูสอน
วันหนึ่งถ้าเราไปเป็นครูสอนเราจะมาสอนตามใจเราไม่ได้อาจารย์
เราจะมาสอนตามใจเราไม่ได้ อาจารย์จะต้องเหมือนที่
อาจารย์จะต้องเหมือนที่ yasothara บอกว่า
เวลาอาจารย์สอนสังคมศึกษา
เวลาอาจารย์สอนสังคมศึกษาอาจารย์จะไปสอนเด็กในโรงเรียนอาจารย์จะต้องสอนไปตามลำดับ
สอนเด็กในโรงเรียนอาจารย์จะต้องสอน เราจะบอกว่าเรารู้แบบนี้เราจะสอนแบบนี้แล้วให้เด็กมันรู้ตามเรา
เราจะบอกว่าเรารู้แบบนี้เราจะสอนแบบนี้แล้วให้เด็กมันรู้ตามเราและให้เด็กเก่งเหมือนเราไม่ได้เพราะมันไม่มีใคร
รู้เท่ากับเราแล้วก็แม้แต่กลุ่มของเด็กก็ยังมีความหลากหลายภูมิความรู้ที่จะ
รู้เท่ากับเราแล้วก็แม้แต่กลุ่มของเด็กก็ยังมีความหลากหลายทางภูมิความรู้ที่จะ
รับองค์ความรู้จากเราที่แตกต่างกัน
รับองค์ความรู้จากเราที่แตกต่างกันเหมือนกัน
ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยา
ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยาแหละ
การประเมินผลวัดผลประเมินผล
การประเมินผลวัดผลประเมินผลแหละ
การมีทักษะต่างๆความกระตือรือร้นความเป็นครูมืออาชีพวิทยากรมืออาชีพอาจารย์มืออาชีพ
การมีทักษะต่างๆแหละ ความกระตือรือร้นแหละความเป็นครูมืออาชีพแหละวิทยากรมืออาชีพแหละอาจารย์มืออาชีพแหละ
เป็นอะไรก็แล้วแต่คุณต้องเป็นมือ
เป็นอะไรก็แล้วแต่คุณต้องเป็นมืออาชีพแหละ
เป็นสิ่งที่เราจะต้องพัฒนา
มันเป็นสิ่งที่ เราจะต้องพัฒนา
เมื่อพัฒนามาแล้วกลับกลายมาว่ามาเป็นอาจารย์แล้วมาเป็นครูแล้ว
เมื่อพัฒนามาแล้ว กลับกลายมาว่ามาเป็นอาจารย์และมาเป็นครูแล้ว
ก็ยังหนีไม่พ้นจะต้องไป
ก็ยังหนีไม่พ้นที่จะต้องไป
พัฒนา
พัฒนา
ทั้งกายภาพและจิตภาพเก่งไม่พอไปอยู่กับเด็กที่โง่ๆอาจารย์หัวเสีย
ทักษะทั้งกายภาพและจิตภาพอีกเก่งไม่พอไปอยู่กับเด็กที่โง่ๆนะอาจารย์หัวเสีย
ไปอยู่กับเด็กที่เล่นแต่เกมเล่นแต่โทรศัพท์อาจารย์จะจัดการอย่างไรที่จะให้เด็กพวกนี้มี
ไปอยู่กับเด็กที่เล่นแต่เกมเล่นแต่โทรศัพท์อาจารย์จะจัดการอย่างไรที่จะให้เด็กพวกนี้มี
คุณภาพชีวิตที่ดี
คุณภาพชีวิตที่ดี
ในฐานะที่ท่านมีจิตวิญญาณความเป็นครูท่านจะทำยังไง
ในฐานะที่ท่านมีจิตวิญญาณความเป็นครูท่านจะทำยังไง
มันไม่ใช่ว่าท่านไปเป็นแค่ครูสอนอาชีพสอนเฉยๆแต่ท่านมุ่งหวัง
มันไม่ใช่ว่าท่านไปเป็นแค่ครูสอนอาชีพสอนเฉยๆแต่ท่านมุ่งหวัง
ปรารถนาอยากให้เด็กเนี่ย
ปรารถนาอยากให้เด็กเนี่ย
มันดีมันเก่ง
มันดีมันเก่งนะคะอาจารย์มันเป็นตัวชี้วัดอันหนึ่งที่
เป็นตัวชี้วัดอันหนึ่งที่ ความเป็นครูมืออาชีพและจิตวิญญาณความเป็นครูต้องมีตรงนี้เหมือนกัน
ความเป็นครูมืออาชีพหรือจิตวิญญาณของความเป็นครูนะต้องมีตรงนี้เหมือนกัน
ดังนั้นมันเป็นสิ่งที่ท่านต้องพัฒนาทั้งกายภาพ
ดังนั้น มันเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องพัฒนาทั้งกายภาพความเก่งกาจสามารถของท่านต้องมีพร้อมแหละ
ความเก่งกาจสามารถของท่านต้องมีพร้อม จิตภาพภายในของท่านคือ
จิตภาพภายในของท่านอีกคือ
ไปเห็นสิ่งที่มันไม่สมควรจะเห็นไปรับรู้ในสิ่งที่ไม่สมควรหรือปัญหาภาวะต่างๆไม่ว่าแต่จรรยาบรรณเอ่ยไม่ว่าจะเป็น
ไปเห็นในสิ่งที่ ไม่ต่างๆไม่ว่าแต่จรรยาบรรณเอ่ยไม่ว่าแต่เป็น
คุณธรรมจริยธรรมไม่ว่า เอ่ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้จิตมันตกต่ำเพราะว่า
คุณธรรมจริยธรรมในตัวของท่านอยู่ต ลอดเวลาเพื่อไม่ให้จิตมันตกต่ำเพราะว่า
เหมือนที่อาจารย์ yasothara บอกว่าเรามีอาชีพที่จะต้องอยู่ตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป
เหมือนที่อาจารย์ yasothara บอกว่า เรามีอาชีพที่จะต้องไปอยู่ตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปอ่ะ
ไม่ว่าแต่ท่านจะมีเมียมีลูก
ไม่ว่าแต่ท่านจะมีเมียมีลูก
ชีวิตครอบครัวชีวิตในที่ทำงานครูจะต้องอยู่กับเด็ก
ในชีวิตครอบครัวชีวิตในที่ทำงานครูจะต้องอยู่กับเด็ก
ตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปแล้วก็ต้องอยู่ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น
ตั้งแต่10 คนขึ้นไปแล้วก็ต้องอยู่ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น
ซึ่งภูมิคุ้มกันทางด้านอารมณ์มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นกายภาพก็ต้องพัฒนา
ซึ่งภูมิคุ้มกันทางด้านอารมณ์น่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นจิตภาพก็ต้องพัฒนา
กายภาพก็ต้องพัฒนาความล้ำยุคของการเปลี่ยนแปลงของการศึกษา
กายภาพก็จะต้องพัฒนาความล้ำยุคของการเปลี่ยนแปลงของการศึกษา
ของ โลกและ
ของโลกและประชาคมก็ต้องวิ่งไปตามเขาเพื่อที่จะเอาความรู้นั้นมาป้อนให้กับเด็กของเรา
ประชาคมก็ต้องวิ่งไปตามเขา เพื่อที่จะเอาความรู้นั้นมาป้อนให้กับ เรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นการ development อยู่ตลอดเวลาชั่วนา
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นการ development อยู่ตลอดเวลาชั่วนาตาปี
ดังนั้นถ้าไม่มีจิตวิญญาณของความเป็นครูหนึ่งอันเดียวแล้ว
ดังนั้นถ้าไม่มีจิตวิญญาณของความเป็นครูอันหนึ่งอันเดียวแล้ว
หรือไม่มีความต้องการที่จะพัฒนาตัวเองแล้ว
หรือไม่มีความต้องการที่จะพัฒนาตัวเองแล้วแล้วไม่ open
แล้วไม่ open ความคิดความเชื่อของคนอื่นแล้วเนี่ย
ความคิดความเชื่อของคนอื่นแล้วเนี่ย
เราก็จะถูกกับดัก
เราก็จะถูกกับดัก
ตัวเองนะคะอาจารย์เรามา
ตัวเองนะคะอาจารย์เรามาดักตัวเราเอง
ตัวเอง แล้วก็จะอยู่แค่นั้น
เราก็จะอยู่แค่นั้น
การสอนก็จะสอนไม่ดีมันก็จะไม่มีความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย
แล้วก็จะการสอนก็จะสอนไม่ดีมันก็จะไม่มีความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย
จนกลายเป็นครูที่ล้าหลังไป
จนกลายเป็นครูที่ล้าหลังไปจนกลายเป็นคนที่ไม่ได้ให้การ
คนที่ไม่ได้ให้การ ผู้คนก็ไม่ให้การยอมรับซึ่งเราเห็นปัญหาของครูเยอะแยะทุกวันที่เป็นแต่อาชีพไม่ได้เป็นจิตวิญญาณ
ผู้คนก็ไม่ให้การยอมรับซึ่งเราเห็นปัญหาของครูเยอะแยะทุกวันที่เป็นแต่อาชีพไม่ได้เป็นจิตวิญญาณ
แล้วก็ครูที่ไม่พัฒนาจิต
แล้วก็ครูที่ไม่พัฒนาจิต
วิญญาณไม่นำปรัชญา
วิญญาณไม่นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้
ใช้ กู้หนี้ยืมสินเห็นไหมคะขโมยเงินเด็กเอ่ยเอาของโรงเรียนไปขายเอ่ยซึ่ง
กู้หนี้ยืมสินเห็นไหมคะขโมยเงินเด็กเอ่ยเอาของโรงเรียนไปขายเอ่ยซึ่ง
มันทำให้
มันทำให้
คนข้างนอกที่เขามองเข้ามาของความเป็นครู
คนข้างนอกที่เขามองเข้ามาของความเป็นครูน่ะมันบั่นทอนลงหรือมันลดทอนลงความศักดิ์สิทธิ์มันก็เลย
ก็เลย ไม่มีแต่พอมาในทศวรรษที่21 เนี่ย
ไม่มีแต่พอมาในทศวรรษที่ 21 เนี่ย
กลายเป็นว่าตัวชี้วัดของความเป็นครูมันสูงขึ้นไปกว่านั้นอีกความเป็นอาจารย์มันต้องสูงขึ้นไปกว่านั้นอีก
กลายเป็นว่าตัวชี้วัดของความเป็นครูมันสูงขึ้นไปกว่านั้นอีกความเป็นอาจารย์มันต้องสูงขึ้นไปกว่านั้นอีก
มันก็เลยกลาย เป็นปัญหา
มันก็เลยกลาย
คนที่เป็นครูหรืออาจารย์ที่
เป็นปัญหากับคนที่เป็นครูหรืออาจารย์ที่ไม
ไม่มีการพัฒนาตนเอง
่มีการพัฒนาตนเอง
ไม่มีการพัฒนาตนเองไม่ open mind ไม่มี
นะไม่มีการพัฒนาตนเองไม่ Open Mind ไม่มี Active Learning อะไรต่างๆก็กลายเป็นครูแบบล้าหลัง
และเป็น
แล้วก็
ประชาคม หรือสังคม
ประชาคมหรือสังคมก็จะ
ดาว เรื่อยๆไม่ต้องเอาสังคม
ดาวลงไปเรื่อยๆไม่ต้องเอาสังคมชุมชนนะเอาตัวเราเองก่อนเลยที่จะจัดการตัวเราเองเนี่ยจะไหวไหม
เอาตัวเราเองที่จะ จะไหวไหมใน จะอยู่ได้
ในสังคมปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ได้ไหมกับเศรษฐกิจแบบนี้
การเมืองแบบนี้จะอยู่
กับภาวะการเมืองแบบนี้จะอยู่ยังไงจะมีรายได้ยังไงจะ
ได้ ต่างๆที่เกิดขึ้น
จัดการปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเองอย่างไร
แล้วถ้าเรามีปัญหาอย่างนี้
แล้วถ้าเรามีปัญหาอย่างนี้เราจัดการไม่ได้แล้วอาจารย์คิดดูว่าเด็กอยู่ในชั้นเรียนน่ะที่ยัง
คิดว่าเด็กอยู่ชั้นเรียนที่ ยัง เปิดอินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลาไม่มีวิจารณญาณในการวิเคราะห์
เปิดอินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลาเขาไม่มีวิจารณญาณในการวิเคราะห์สังเคราะห์
ความดีความชั่วอะไรต่างๆ
ความดีความชั่วอะไรต่างๆซึ่งเขาจะต้องได้รับความรู้แบบหลากหลาย
ได้รับความรู้แบบ มากมาย ซึ่งมันก็ต้อง
มากมายเหลือเกินซึ่งมันก็ต้อง
มาดูที่คุณภาพของความเป็นครูด้วยว่า
มาดูที่คุณภาพของความเป็นครูด้วยว่า
ครูอย่างเรามีทักษะ
ครูอย่างเราเนี่ยมีทักษะ
อะไร ที่จะพอไป
อะไร ที่จะพอไป
declare ที่จะพอไป
declare ที่จะพอไป
ทำให้เด็กมีคุณภาพ
ทำให้เด็กมีคุณภาพ
ให้สมภูมิกับความที่ตนเองเป็นครูมืออาชีพอันนี้ก็คือสิ่งที่อาจารย์
ให้สมภูมิกับความที่ตนเองเป็น ครูมืออาชีพอันนี้ก็คือสิ่งที่อาจารย์
เรียน
yasothara ไปเรียน
สูตรนี้มา ทำให้ตัวเองรู้สึกว่า
หลักสูตรนี้มาจนทำให้ตนเองรู้สึกว่า
เฮ้ยมันไม่ใช่ การเป็นครู
เฮ้ยมันไม่ใช่ละ
คิดอะไรอย่างเป็นระบบหรือว่าเราเป็นวิทยากร
การเป็นครูจะต้องคิดอะไรอย่างเป็นระบบหรือเราเป็นวิทยากร
ต้องพูดอย่างเป็นระบบ
ก็ต้องคิดอย่างเป็นระบบก็ต้องพูดอย่างเป็นระบบ
จะเป็นอาจารย์ พูดอย่างเป็นระบบจะต้อง
จะเป็นอาจารย์ก็ต้องพูดอย่างเป็นระบบจะต้อง
มีการพูดถึงความเป็นมาความสำคัญและก็ปัญหา
มี การพูดถึงความเป็นมาความสำคัญและก็ปัญหา
เราเรียนสังคมศึกษาเวลาคนถามอะไรเขาสงสัย
เราเรียนสังคมศึกษาเวลาคนถามอะไรแปลว่าเขาสงสัย
หาย
เราจะต้องตอบเขาให้เขาหายความสงสัยทุกประเด็น
นี่คือคุณลักษณะเด่นของ
นี่คือคุณลักษณะเด่นของคนเรียนการสอนสังคมศึกษาที่สามารถพูดได้
ที่สามารถ ละเอียดมาก แต่โยมเรียนจบปริญญาตรี
ละเอียดมากกว่าศาสตร์ศิลป์อื่นๆแม้แต่โยมเรียนจบปริญญาตรี
เรียน ศาสนา
แม้แต่โยมเรียนจบพุทธศาสนา
อาจารย์คนถามเนี่ย
มาแล้วนะอาจารย์เวลาคนถามเนี่ย
พระพุทธเจ้าทำไมต้องหนี
พระพุทธเจ้าทำไมต้องหนี
เมียไปบวชด้วยเห็นแก่ตัวมากเลย
เมียไปบวชด้วยเห็นแก่ตัวมากเลยอะไรประมาณนี้เป็นต้น
เราก็จะตอบไปว่า
เราก็จะตอบไปว่า
แบบเนี้ยเราก็จะไม่ได้รู้ธรรมะของพระพุทธเจ้านะ
ถ้าท่านไม่สละแบบนี้ เราก็จะไม่ได้รู้ธรรมะของพระพุทธเจ้านะ
สละแบบนี้แหละมันถูกแล้ว
ท่านต้องสละแบบนี้แหละมันถูกแล้วการเป็นศาสดาต้องสละแบบนี้แหละถูกแล้วแต่คนที่เขากำลังแสดง
สละแบบนี้ แสดง บางอย่างเขาอาจจะมอง
ทัศนคติบางอย่างเขาอาจจะมองในมุมมองของความเป็น Family ของความเป็นครอบครัวว่าการที่ทิ้งให้เมียกับลูกอยู่ตามลำพังแล้วผัวน่ะ
ลูกอยู่ตาม ความ
ทิ้งไปเนี่ยมันขาดความรับผิดชอบ
หรือไม่ พระพุทธเจ้า
หรือไม่การที่พระพุทธเจ้าไปทำอย่างนั้น
รู้ประเด็น
มันถูกต้องไหมเขาต้องการรู้ประเด็น
นี้หรือไม่อย่างไรดังนั้น
นี้หรือไม่อย่างไรดังนั้น
เป็นครู
การสอนสังคมศึกษาหรือความเป็นครูเนี่ยเขาจะมอง
การ
จิตวิทยา
คำถามแต่ละคำถามออก
ของคำถามแต่ละคำถามออกแล้วเขาสามารถ
เขาสามารถตอบคำถามให้ตรง
ตอบไป เขาสามารถตอบคำถามให้ตรงจุดได้แล้วก็กลายเป็นสาขาวิชาที่สามารถตอบโจทย์ชุมชนและสังคมได้
สามารถตอบ เพียง
อย่างใกล้เคียงแล้วก็ได้อย่างใกล้ความเป็นจริงมากที่สุดค่ะ
สุดท้ายก็ จบลง
สุดท้ายก็
แต่เพียงเท่านี้ทุกคนแสดง
จบลงแต่เพียงเท่านี้ทุกคนแสดงทัศนคติได้ดีมาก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 ค่ะท่านอาจารย์ประจำหลักสูตรค่ะ
ท่านอาจารย์
ครับอาจารย์ครับขอเจริญพรขอบคุณอาจารย์ดรยโสธราเป็นอย่างมากเลยนะครับที่มา open เปิดความรู้ใหม่ๆนะครับเป็นอาจารย์ด็อกเตอร์ใบที่สองนะฮะได้ระดับ ดุษฎีนิพนธ์ Excellent เนี่ยไม่ธรรมดานะฮะ ถ้าไม่เก่งจริงน่าจะทำไม่ได้เห็นว่าอาจารย์บอกว่า บางท่านที่ไปสอบไม่ผ่านก็มีต้องซ่อมใหม่นะฮะเห็นอาจารย์เล่าให้ฟังหรือว่ามจรขอนแก่นก็เป็นอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยที่เป็นมหาวิทยาลัย ของมจรนะฮะที่มีคุณภาพ ค่อนข้าง